เปล่า
เออ
แบ่งกันเบาเอ่ยกับน้อง
น่ารักกระสั้นเดี๋ยวขอทายฉากกว้างก่อนฉากกว้างคือไม่มีบทพูดซุมนี่กำลังเห็ดของงงแงงงแงเดี๋ยวเสียคิวผมโตขับรถมาจอดพอจอดปั๊บกับวนมาทางนี้เด้อวนวนมาพี่
พี่ขับได้อยู่จ้า
อ่าของออมแอม
พี่ขับได้อยู่แต่ดูหน้าน้องคือมั่นใจในตัวพี่มาก
ของของออมแอมมายืนอยู่นี่อ่าออมแอมมายืนอยู่นี่แล้วกันอุ๋งอิงมายืนนี่
พอจอดเนาะเออพอจอดแล้วมา
แค่นี้ขั้นแค่นี้มุมกว้างเนาะประมาณนี้ถ้างั้นตรงนี้เคลียร์เส้นหมดเลย
รถมาจอดแล้วหนูก็เดินมาตรงนี้นะ
มันมุมกว้างมันเห็นหมดเลย
พี่ออกแอบก็อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวในระหว่างในระหว่างเนี้ย
หนูขับเป็นบอลูก
ในระหว่างเนี้ยเราจะพากไปให้นะแต่จะมองกล้อง
กีฬาค่ะ
แต่ในระหว่างที่เราถ่ายทำอะ
อันนี้ผมอันนี้อันนี้ของในกับเฮ็ดวงเงี้ยงเงี้ยงเงี้ยเงี้ยไปได้อ
เส้นหลักกันยางเข้าไปหมองมากที่เมื่อกี้ที่เลย
อิหลาสวัสดีค่ะ ฝากช่องหน่อยนะคะ นันนี่ออนทัวร์ JO1 Official
อะไรฝากผม
อิหลาขอ ขอแต่มืออิหลาแน่
ช่องไม่บ่จ้ะ
ช่องไม่จ้า
ช่องของ JO1 ไงลูก
JO1 ค่ะ
JO1 ทุกคนเลย
อ๋อจักรยานไฟฟ้า หนูนึกว่าแต่สิให้
เอาอีหลา
อุ้ยขอโทษค่ะขอโทษ
หนูขับซาเล้ง
อีหลาฝากช่องให้เพื่อนเลย
โอ้ย
JO1 Official ทุกช่อง
ค่ะฝากทุกช่องในเด้อค่ะ
นี่
เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อแม่ FC ในเด้อจ้ะ
JO1 Official ทุกช่อง
JO1 Official ทุกช่อง
ครับ JO ย่อมาจากโจเห็นไหมอ่ะแหมโจหนึ่ง Official
อู้เห็นอีหลาแล้วสิหาย
โอเค เพราะว่าอันนี้มันทันสมัยไปไหน
เนี่ยฝากให้แล้ว
มาแล้วพี่ตูนมาแล้ว
สวัสดีค่ะลูกสาว
นี่
เสียนนท์สวัสดี
จักรูปเนี่ย
ดีค่ะลูกสาวนี่
ค่ะ นี่
พี่ตนพี่ตน
มือนี่เป็นพี่กับน้องกันได้เฮาอ่ะ
อันนี้น้องสาวพี่ตน
ถ่ายรูปกับพี่โตนหน่อย
นี่ นี่
เอาจักรยานมาดักไว้ตรงนี้
ขอคลิปจบคลิปกันนี้ก่อนนะคะ